สวัสดีค่ะทุกคนโฟกัสเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนโฟกัสเนี่ยจะมาทำตามคำขอของเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือเปิดตู้เสื้อผ้าของโฟกัสนั่นเองค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในห้องของโฟกัสแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเปิดตู้เสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ ที่เรามีนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน นี่นะคะ ทุกคนนี่จะเป็นตู้แรกนะคะก็จะมีกระจกด้วยนะคะ ทุกคนตู้แรกก็จะเป็นนี่เลย ตู้แรกนะคะโฟกัสก็จะเก็บเป็นชุดนักเรียน มีชุดนักเรียนนะคะ ทุกคนแล้วก็มีเขาเรียกว่าชุดพละ นะคะ ทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นผู้บำเพ็ญเพราะว่าโรงเรียนโฟกัสเนี่ยเขาเรียนผู้บำเพ็ญกันนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็มีกางเกงมีกระโปรงอะไรทั่วไปนะคะนี่ โอเคค่ะทุกคนตู้แรกนะคะ ก็จะเป็นชุดนักเรียนค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตู้ที่2กันเลยค่ะทุกคนไปนี่นะคะ จะเป็นตู้ใหญ่ขึ้นมานะคะ ทุกคนมาเปิดแล้วนะ3 2 1นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นชุดที่โฟกัสนะคะ ใส่ถ่ายคลิปหรือว่าใส่ประจำนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะมีนี่ทุกคนมีเยอะมากนะคะ ทุกคนก็จะเป็นไอจะเป็นเสื้อยืดแบบว่าเสื้อ crop นะคะ ทุกคนประมาณนี้แล้วก็มีเสื้อนี้นะคะ นี่เสื้อแขนกุดนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อที่เป็นแบบมีซิปอะไรอย่างนี้
ลูกค้าใส่หมดยังครับเนี่ย
ใส่หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนคือ
เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในนี้ก็มีตัวที่ใส่บ่อยอยู่นี่คือตัวนี้โฟกัสใส่บ่อย ตัวนี้ สีม่วงนะคะ
อืม
ทุกคนแล้วก็มีเสื้อ crop อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อสีฟ้า
อืม
นี่คือเหมาะกับการใส่ไปทะเลใช่ไหม แต่ก็ยังไม่เคยได้ใส่ไปนะคะทุกคนแล้วก็มีเสื้อสีเขียว นี่จะเป็นเสื้อแบบว่าเสื้อ crop ยืด นะคะ แล้วก็จะมีนี่อันนี้คือ ไม่เคยได้ใส่เลยนะทุกคนเป็น <laughs> เขาเรียกว่าชุดอะไรนะชุดแบบว่า
พ่อชอบเรียกว่าเป็นชุดอะไรชุดไอติม
ชุดไอติมใช่ไหม
ไอติมอะไรนะ
ไอติม rainbow
เหรอใช่ป่ะ
ใช่ไหมใช่นะคะ ทุกคนก็คือไม่เคยได้ใส่เลย นั่นแหละค่ะทุกคนเอามาจากไหน ตรงนี้ นะคะ ทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว มีสองสีนะคะ เป็นสีขาวกับมีลายดอกไม้ โอเคแล้วก็มีเป็น เสื้อคลุม แล้วก็เป็นเสื้อยืดนะคะ ทุกคนเป็นมีอาหาร อะไรอย่างนี้ อันนี้เฟิร์นก็ใส่บ่อยนะ
แต่จริงพ่อมีเรื่องเล่านะเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย
เสื้อตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ยเรนโบว์อะ
อ๋อตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาเล่า
พ่อซื้อกับแม่มาใช่ป่ะ
มา
ปรากฏว่าเชื่อไหมว่า เสื้อตัวเนี้ยอยู่อีกร้านหนึ่ง
อ๋อใช่โฟกัสจำได้ทุกคน
กระโปรงก็อยู่อีกร้านหนึ่ง
ใช่
แล้วสองร้านเนี้ยอยู่ตรงข้ามกัน
คือ ใช่ทุกคนคือโฟกัสไปซื้อคือร้านเนี้ยคือจะมีเขาจะมีเสื้อใช่ไหมแต่ไม่มี กระโปรงหรือกางเกงอะไรทุกคนแต่พอหันไปอีกทางนึงก็คือมีกระโปรงมีกางเกงแต่ร้านนั้นไม่มีเสื้อนี้นะคะทุกคน
เออ เออ เราก็เลยต้องมาไปซื้อแบบร้านนู้นทีร้านนี้ทีจนเป็นชุดนี้ขึ้นมา
ใช่แต่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงขายแยกร้านกัน
เป็นชุดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใครเข้าใจก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะทุกคนก็จะมีเสื้อนี่
อืม ชุดบอลทั้งนั้นเลยพวกนั้น
ใช่ ใส่สบายไงโอ้อันนี้ชุด ชุดสีขาวใช่
ยังไม่เคยใส่เลยป่ะเนี่ย
ยังไม่เคยใส่อ๋อนี่นะคะทุกคนนี่ก็คือหลายๆคลิปนะคะที่เราใส่เล่นกันก็คือเป็นชุด Wednesday นะคะ
อืม
เจ๋งไหม
เจ๋งเจ๋ง
โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราใส่ทำบุญบ้านกัน นี่
อืมเอาไปทำบุญไว้ได้ทำเรียบวันเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่แบบเรียบๆนะคะทุกคน
งานพิธี
ใช่ค่ะทุกคนแล้วก็มีพวกเสื้อแบบเสื้อคลุมอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้แล้วก็มีชุดเอี่ยมนะคะทุกคนแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคนทุกคนเห็นชั้นล่างนี้ไหมคะ นี่ เอายัง
อ่า
หนึ่งสองสาม นี่ก็จะเป็นกางเกงนะคะกางเกงขาสั้นที่แบบสบายๆเป็นผ้าๆอันนี้จะเป็นเสื้อครอปทุกคนแบบเนี้ยที่มันแบบ
อืม อ๋อนี่สะสมเสื้อครอปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคนแล้วคือแบบมีเยอะมากทุกคนเอาจริงไหมในนี้คือโฟกัสยังใส่ไม่หมดเลยนะ
เหรอ
ใช่เยอะมาก
นี่เยอะจริงเยอะจริง
เยอะจริงนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนนั้นเดี๋ยวโฟกัสอ๋อลืมไปได้ไงนี่ กางเกงยีนนะคะทุกคน
เออพ่อเห็นแต่โฟกัสใส่แต่กางเกงยีน
ใช่
ไม่เคยเห็นใส่กระโปรงเลย
กระโปรงแต่โฟกัสเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่กระโปรงทุกคนโฟกัสชอบใส่แบบว่ากางเกงยีนขายาวแล้วก็ขาสั้นอะไรแบบนี้ทุกคนทุกคนจะเห็นนะคะว่ากางเกงยีนคือเยอะมาก
อืม อืม ชอบวิ่งชอบอะไรเงี้ย
ใช่มันแบบใส่แล้วมันดูแบบสบายๆนะคะ นี่แล้วก็มีเป็นโซนขาสั้นขาสั้นก็เยอะนะทุกคน
อืม ไปดูตู้นู้นกันไหม
นี่ ไป ตู้นี้นานแล้วนะตู้นี้เยอะเกินไปนะคะ
มีเยอะมากเลยอะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูตู้สุดท้ายฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
เสียงกล้อง
เสียงกล้องเหรอโอ้ว่ะนี่ค่ะทุกคนเป็นตู้สุดท้ายนะคะนี่ก็คือตู้ นี่จะเป็นชุดนอนนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มีเสื้อกันหนาว
โอ้ เดี๋ยว จะนอนอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่คือแบบโฟกัสอะโฟกัสคือโฟกัสชอบไปเดินเขาเรียกว่าถนนคนเดินใช่ไหมแล้วพอไปเจอร้านชุดนอนนะคะคือแบบเขาก็มีลายน่ารักน่ารักให้เราเลือกเยอะนะคะก็เลยซื้อมาก็ไม่เยอะมากนะคะทุกคนนิดนึง
อ๋อ ผมก็ชอบลายของชุดนอนเนี่ย
ซื้อจนแม่บ่นเลยนะคะโอเคมางั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคนนี่ก็จะเป็นชุดนอนลายสนุปปี้
อืม อืมนะ
นี่ อ๋อเห็นไหม
นั่นแหละโอเค
นี่
นี่ใส่ประจำเลย
ไม่ประจำไม่ประจำไม่ประจำแล้วก็มีชุดนอนชินจังทุกคนทุกคนน่าจะเคยเห็นกันนะคะ
อืม
อันนี้เท่มาก แล้วก็โอ้ย อันนี้เป็นชุดนอนแบบสบายๆนะคะ โอ้ย
วันนี้พ่อเห็นบ่อย
เห็นบ่อยเห็นบ่อยใช่ไหมแล้วก็มีชุดนอนกรีนแมน
อืม
แล้วก็เป็นชุดนอนลายแบบว่า
อืม
สัญลักษณ์ของเจ้าหญิงตัวต่างๆชุดนี้โฟกัสชอบ แล้วก็มีชุดนี้โฟกัสใส่ประจำเลยทุกคนเป็น My Melody
ไหนอ๋อเนี่ย
ใช่
อ่ะ
ซาริโอเหมือนกันอันนี้ ปอมปอมบุริน
อืม โอเค
โอเคแล้วนี้ก็จะเป็นลายแบบอันนี้ลายเรียบแล้วทุกคนลายเรียบนะคะนี่เป็นสีน้ำเงิน
เยอะมาก
เปล่าๆเลยนะคะแล้วก็นี่เป็น Care Bear ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ Toy Story
มีใครแบบชอบ สะสมชุดนอนเหมือนโฟกัสนี่พิมพ์มาบอกได้นะ
นี่ อันนี้โฟกัสก็ชอบใส่นะทุกคน
อืม
อันนี้คือเป็นลายเจ้าหญิงล้วนเลย
เจ้าหญิงเธอบิ๊ก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเจ้าหญิงไหนเจ้าหญิงอะไรเจ้าหญิงเดียวกัน
ใช่ค่ะทุกคนแล้วก็จะเป็นมาเมโลดี้นั่นเองค่ะทุกคนและส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นกางเกงขายาวที่แบบใส่สบายๆทุกคนเป็นผ้า นี่
อืม
แบบยืดๆอะยืดยืดยืดนะคะทุกคนแล้วก็มีเป็นโอ้บอกเลยทุกคนเสื้อกันหนาวก็เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นเสื้อกันหนาวแบบนี้
แต่ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยได้ใส่เพราะยังไม่หนาว
ค่อยหนาว
ใช่เดี๋ยวพอหนาวเดี๋ยวก็จะเอามาใส่ทุกตัวเลย
อืม
รอเล่นนะคะทุกคนแล้วนี่คือเยอะมาก
โตพอดี
นี่ทุกคนตัวนี้
โหตัวนี้แบบ
คือซื้อมาแต่ว่าไม่เคยได้ใส่เลยนะคะ
แม่ซื้อมาใช่ไหมสงสัยแม่ชอบอะไรสักอย่าง
ใช่แม่ชอบใช่ไหมแม่
หรือมันอาจจะลดราคา
น่าจะไม่
เราคัดเลือกเหรอเนี่ย
ใช่ประกันเลือกเองนะมาใส่
โหใหญ่เกิน
ไม่เคยใส่ใส่เลยแล้วกัน
อ่ะเผื่อเราไปต่างประเทศเผื่อจะได้ใช้กันอ่ะ
มา
อุ้ย มีแล้วเนี่ยไม่ต้องหาแล้ว
ทุกคนคืออุ่นมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเลอะลอยไหมเนี่ย
ร้อยไหม
ลอยไหม
ร้อยไหม
ทำไมลอยยังใส่ได้อยู่
แต่ก็เริ่มนะเริ่มแน่นแล้ว แต่ต้องหาก็ประมาณนี้นะทุกคนเอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปเปิดตู้เสื้อผ้าของโฟกัสในวันนี้
<laughs> เย
และถ้าคลิปหน้านะคะทุกคนเพื่อนๆเนี่ยอยากให้โฟกัสนะคะมารีวิวส่วนไหนของห้องอีกนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกโฟกัสด้วยนะคะทุกคนว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเปิดตู้เสื้อผ้าพี่ฟิล์ม
้ เหรอ มันมีใครอยากจะดูไหมนะ
ต้องมีอยู่แล้วนะคะทุกคนต้องคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน